กลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะไปดูภารกิจของพี่ๆหน่วยทหารกันบ้างค่ะทหารจิตอาสานะคะได้ลุยรื้อถอนเศษกิ่งไม้ค่ะที่กีดขวางประตูระบายน้ำนะคะเตรียมพร้อมรับมือมวลน้ำค่ะหลังจากที่มีฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันค่ะ กองพันทหารราบที่2ค่ะกรมทหารราบที่8ค่ายมหาศักดิพล อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะได้จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยนะคะร่วมกับอบต.นาฝายค่ะกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนลงพื้นที่รื้อถอนเศษกิ่งไม้กีดขวางประตูระบายน้ำค่ะเพื่อเปิดทางให้น้ำไหลได้สะดวกหลังจากที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันค่ะทำให้น้ำป่าไหลหลากลงพื้นที่ต่ำบริเวณลำห้วยสังขยวนค่ะตำบลนาฝายอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
เนื่องจากในช่วงฤดูฝนปีที่ผ่านมาค่ะเกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ตำบลวังบานก็ทำให้มีเศษไม้กิ่งไม้และก็ท่อนไม้จำนวนมากค่ะลอยมาอุดตันกีดขวางเส้นทางน้ำบริเวณลำห้วยสังขยวนนะคะ ซึ่งลำห้วยสังขยวนเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลนาฝายส่งผลให้ความแรงของน้ำก็ได้กัดเซาะตลิ่งของชาวบ้านได้รับความเสียหายเบื้องต้นทหารก็ได้เข้าให้การช่วยเหลือในการขนย้ายเคลียร์สถานที่เพื่อให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบ โดยช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ทุกภัยพิบัติอย่างเต็มที่ค่ะ เรียกได้ว่าพี่ๆทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนนะคะทั้งในยามภาวะปกติและในยามภาวะฉุกเฉินด้วย